ทำโต๊ะครับแบบนี้นายจะได้แบบนี้ทำซิทำทำ โอ้ย ไม่ใช่เว้ยอ่าลองดูลองดูเอ้ย <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ดีซีโร่ นะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาฝึกสอนเรนโกคุนั่นเองจากดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคนครั้งนี้ครับทุกคนเรนโกคุครับจากดาบพิฆาตอสูรจะมาเล่นเกม Minecraft ครับทุกคนแต่ว่าเขาอ่ะเล่นเกม Minecraft แบบว่าไม่เป็นเลยครับแบบว่ากากคือกากเลยครับทุกคนผมอ่ะก็จะมาเป็นนอครับผมแบบว่าคนสร้างเกม Minecraft นะครับมาสอนเรนโกคุจากดาบพิฆาตอสูรเล่นเกม Minecraft ครับทุกคนจากเลเวลหนึ่งกลายเป็นหนึ่งเลเวลหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยครับผมแบบว่าโหดสุดๆไปเลยนะนั่นแหละครับทุกคนครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์เยอะๆเลยนะเพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยเป็นคอนเทนต์ใหม่ช่องผมนะครับผมผมว่าจะทำเรื่อยๆเลยนะถ้าผลตอบรับดีผมก็จะทำเรื่อยๆเลยนะครับช่วยกันกดไลค์เยอะๆเลยนะครับผมแบบไลค์เยอะๆเลยนะถ้าไลค์เยอะมากๆเนี่ยว่าผลตอบรับดีมากๆเลยนะครับครั้งหน้าครับทุกคนอยากให้ผมไปฝึกสอนใครครับทุกคนทุกคนลองคอมเมนต์มาเลยนะกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับจะหนึ่งแสน sub เลยนะครับจะหนึ่งแสน sub เลยนะครับผมกดติดตามให้ถึงหนึ่งแสน sub ไปเลยแล้วก็ไปดูในคลิปกันเลยเย้ โอเคครับทุกคนเรนโกคุอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมล่องหนก่อนเออล่องหนนี่เดี๋ยวผมจะเป็นน้องสอนเรนโกคุเล่นนะครับมาตอนนี้ผมจะดูพฤติกรรมการเล่นของเขาเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับช่วยกันกดไลค์ผมด้วยนะถ้าชอบกันเยอะๆเนี่ยถ้าชอบเนี่ยกดไลค์กันเยอะเลยนะผมว่าผลตอบรับดีผมก็จะมาทำเรื่อยๆอยากให้ผมมาสอนใครเล่น Minecraft เนี่ยทุกคนลองคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะมาสอนเรนโกคุนะครับดูพฤติกรรมการเล่นของเขาก่อนโอ้โหดู step การเดิน <laughs> เฮ้ยทำไมมันเดินโง่มาก <laughs> เดินอย่างโง่ทุกคนดูดูเดินแบบชิวๆ <laughs> ดูดิตัดไม้ตัดไม้เฮ้ยจะเดินบนทำไมเนี่ยตัดไม้สินี่ผู้ใช้แบบว่าเขาจะใช้แบบเพลิงใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะสอนเขาใช้เอ้ยนายมีแบบว่าดาบเลยพวกนี้ไหมเนี่ยเฮ้ยตัดมาแล้วโอ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยมันจะหมุนติ้วทำไมวะ เฮ้ย โหเล่นโคตรกากทุกคน <laughs> ต้องใครให้ไปตัดใบไม้วะทุกคนเฮ้ยเล่นดีๆอุ้ยนี่ skill level ไม่ใช่เลเวลหนึ่งอะเลเวลศูนย์เลยเนี่ยเฮ้ยตัดไม้สิเล่นเป็นไหมเล่นเป็นไหมเออกว่าจะเล่นเป็น โอเคดูสิดู step การตัดไม้ดูการเล่นของเขาก่อนเดี๋ยวผมจะสำรวจพฤติกรรมไปเรื่อยนะครับทุกคนทำโต๊ะครับสินายจะเดินตรงไม่ได้นะนายนายจะเดินวนไม่ได้นะเออเอาเข้าไปเอาเข้าไปทำโต๊ะครับนะครับเอ้า นายนายไม่ทำโต๊ะครับเหรอโอ้โหไม่ได้ฮะผมต้องไปช่วยแล้วเล่นโง่ เลเวลหนึ่งจะไปออกแบบประมาณแบบนี้แล้วทุกคนผมแปลงร่างเป็นน้อยนะครับแต่มือเห็นเป็นสตีฟนะครับไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นน้อยเขาเห็นยังเขาเห็นยังเขาเห็นยัง เฮ้ย เฮ้ย เจ้ามนุษย์ เฮ้ย อะไรเนี่ย เราแค่มาเดินเล่นเฉยๆนะ เดินเล่นก่อนเดินเล่น แล้วก็หายตัวไป สาม เฮ้ย อะไรของนายเนี่ย ปึ๊บ หาย ดูวิธีการเล่นของเขาก่อน เห็นตอนเล่นแล้วเขาแบบว่า เล่นแบบไม่ดีเลยมาต้องไปช่วยแล้ว มา เดี๋ยวถามก่อน นายคือใคร นายเป็นใคร นายเป็นใคร สวัสดี <laughs> สวัสดี นายเป็นใคร เป็นใครเนี่ย ผมต้องถามก่อน เป็นแบบ นายดู เล่น มายคราฟ กากมากเลยนะ เราดูมาสักพักแล้ว เราชื่อเรนโกคุ ยีดให้ ให้ ให้เรา ให้เราสอนไหม มา เดี๋ยวผมจะสอนเล่นโกคุเล่น มายคราฟ ลืมวิธีเล่นครับ โอ้ยลืมมีวิธีเล่นครับ นายมาจากไหนหรอ นี่ นายมาจากไหนหรอ เฮ้ย ดู ดูเขาพิมพ์ก่อน มาจากบ้าน นี่เดี๋ยวผมจะถือดาบ รู้จัก รู้จักเจ้านี่ เจ้านี่ไหม ว้าวดาบ นี่รู้จักไหม เขาต้องรู้จักสิ เนี่ย เห็นไหม รู้จักไหม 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 โอ้ลำบากมากเลยครับพิมพ์ ว้าวดาบ โอเค ทุบก่อน รู้จักมันคือดาบนิจิริน นิจิริน เอ้ย รู้ รู้ รู้ดีนี่ ไหน เดี๋ยวผมจะให้เขาใช้นะ ไหนลองใช้ซิ ไหนลองใช้ โอ้ย เฮ้ย ผิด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  นี่เกิน อ่ะ ลองใช้ไปก่อน ใช้ซิ <laughs> แล้วใครเขาสอนให้โยนดาบวะ ใช้ดิ เฮ้ย นาย เฮ้ย ใช้สิ <laughs> โอ้ย ใช้ไม่เป็นแน่เลยครับทุกคน <laughs> ใช้ไม่เป็น <laughs> น้องต้องมาสอนคุณเล่นนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เราสอนใช้ดาบ ใช้ดาบ เดี๋ยวผมจะสอนใช้ดาบทีหลังแล้วกัน มาเล่น มายคราฟ ก่อน เดี๋ยวสอนเล่น มายคราฟ ก่อนแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวผมจะทำตารางนะครับทุกคน item frame น่าต้องเอาไม้มานะ โอเคพี่บ่าว <laughs> มีพี่บ่าวด้วย นี่ นายต้องทำแบบนี้นะ นี่ ขั้นตอนแรกการเล่นนะต้องทำแบบนี้ ปึ๊บ ทำเป็นตารางให้เขาดู นี่ ปึ๊บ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  ทำโต๊ะคราฟแบบนี้ นายจะได้แบบนี้ ทำซิ ทำ ทำ นายลองทำซิ ทำเป็นไหม โอ้ย ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ นี่ใช้ปานให้ดูเลย ทำตาม ทำตาม อือหือ ได้ได้ ไม่ใช่เว้ย โอ้โห เอาเข้าไป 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 ไม่ใช่นาย เฮ้ย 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 เขาต้องเป็นครับ ถูกต้อง ถูกต้อง ต่อไป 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 เออ เดี๋ยวสอนทำดาบก่อนแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวผมทำให้ของไปแล้วกัน อันนี้ ต่อไป นายจะได้แบบนี้ นี่ อ่ะ ทำซิ อ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ทำ ทำเป็นไหม ทำเป็นไหม ต้องสอนคราฟของแบบนี้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห แม่ง เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว เออ ค้าง ค้าง เกินไปแล้วนาย เกินไปแล้วทำดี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 ครับดีดี โอ้โหพลังรุนแรงเหลือเกินทำยังเออนั่นแหละเก่งมากเก่งมากโอเค ต่อไปต่อไป เออเดี๋ยวเราจะสอนทำเขาชุดทำชุดเขาสิไม่ใช่เขาชุดอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้ยไม่ได้อย่าขุดให้ครับเองครับเองครับเองครับครับเองครับสิต้องสอนทุกอย่างเลยนะเก่งมากเก่งมากต่อไป อ่ะนาเอาเพชรไปให้หมดเลยอ่ะทำทำเฮ้ยเริ่มรู้เรื่องวิวัฒนาการนะครับทุกคนเดี๋ยวทำอันต่อไปรออ่ะเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว เออเออก็ดีเออเออโอเคผ่านผ่านผ่าน ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะนี่เนี่ยเอ้ย โอเคป่ะต่อไปต่อไปหมวกหมวกหมวก ทุกคนเขาเริ่มเล่นเป็นแล้วครับต่อไปผมจะสอนใช้ปานเลยด้วยกันเฮ้ยตอนนี้สักเลเวลเลเวลยี่สิบแล้วเก่งมากเก่งมากต่อไป เก่งมากเก่งมากเลยแต่โง่ไปหน่อย <laughs> ต่อไปเดี๋ยวเราจะ <laughs> เก่งมากเลยแต่โง่ไปหน่อยมา ภาพนี้นะเนี่ยเอาดาบไปถือถือดาบถือดาบแล้วถือท่าที่จะใช้ไว้มือซ้ายเดี๋ยวผมจะใช้ มือซ้ายถือมือซ้ายเออถือดาบด้วยถือดาบโอเคคลิกขวาอ่าลองดูลองดูเอ้ย <laughs> วิวัฒนาการอย่างรวดเร็วตอนนี้อัพเป็นเลเวลสักเกือบร้อยแล้วครับ <laughs> หายไปไหนวะเฮ้ยกลับมาหาเรา <laughs> ชิบหายหายเฮ้ย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเออใช่ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะให้สู้มา สู้เดี๋ยวเอาตัวอะไรมาเสกมาดีครับไม่มีตัวอะไรไหมสู้กับตัวอะไรดีสู้กับอสูรมันมีอสูรบ้างทุกคนผมไม่รู้ว่ามอดนี้มันมีอสูรหรือเปล่าขออาหารหน่อยครับอื้อหือสุภาพมากอ่ะเฮ้ยไม่ได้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  ต้องเป็นการฝึก ไหนค่า เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอาเอาเข้าไปเออตัวนี้ด้วย เออเก่งมากนายต่อไปนายต้องเผาเองนะเป็นการฝึกเผาไปในตัวอ่าเนี่ยอ่าเผาอ่ายัดใส่เข้าไป เฮ้ย กินสุกดิ กินสุกใส่เข้าไปใส่เข้าไป อะไรอ่ะ <laughs> ใส่เนื้อเข้าไป โอ้โห มาเนี่ยเร็วๆนี่นี่นี่ใส่เข้าไป เฮ้ย ไม่ใช่เว้ยเออโอ้โห ความโง่เกรด เอ ความโง่ความโง่ระดับสิบ นี่ โอ้โห เออนั่นแหละเก่งมากไปเพื่อความรวดเร็วนะครับอ่ะนี่ เอาไปต่อไปเราจะเสกซอมบี้มาครับทุกคน มาเราจะเสกซอมบี้ให้นายมาสู้เองมา ไปไปไป ลดเสียงสักครู่นะครับ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนาย สู้เยอะๆ เฮ้ยเขาเริ่มเป็นเขาเริ่มเป็นครับทุกคนเห็นไหม เฮ้ยเอาหายสู้ดิสู้อีกสู้อีกเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอาอีกเยอะๆเอาเลยครับเขาจะไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวดิ เดี๋ยวผมช่วยหน่อยอ่านี่นี่นี่ไปไปไปเป็นไงบ้างนายดีเยอะไหมดีขึ้นไหมเฮ้ยเขามีความพัฒนาที่รวดเร็วนะครับทุกคนเห็นไหม เออคือท่าอื่นก็มีนะโอ้ยแลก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 เอออุ้ยอุ้ยนะฮะนี่แรงอู้โอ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 ้ทุกคนแลกแลกแลกนายอย่าใช้ โอ้ยโอ้ย คอมผมยิ่งจะพังอยู่เก่งมากเฮ้ยนายไหมเนี่ย เก่งมากเก่งมากเลยเก่งมากเลยมาอ่านหน่อยมาอ่านหน่อย เขาพัฒนาตอนนี้เกือบจะเป็นเวลร้อยแล้วทุกคนเก่งมากการเล่น Minecraft ของนายเอาไปแปดเต็มสิบอีกสองคะแนนมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่อันนี้มันเป็นวิญญาณซอมบี้นะครับต่อไป จะมาสอนกระโดดแล้วกันผมจะสอนกระโดดนะครับ อืมแหลก เออแหลกแหลกแหลกนายอย่าใช้โอ้ขอร้องอย่าใช้เลยต่อไป จะมาสอนทักษะการเอาตัวรอดนะครับกลับช้าก่อนทักษะการเอาตัวรอดมานี่มานี่มานี่เราบิตี้กันเดี๋ยวผมลากเขามาก่อนต่อไปมานี่มานี่ มานี่มานี่ไป ปีนไปตรงโน้น ต่อไปทักษะการเอาตัวรอด เอาหายแล้วเอ้าว่ายน้ำสิเดี๋ยวผมจะส่งเขาไปเข้าไปในน้ำนะครับทุกคนถึงจะโหดเท่าไหร่แต่ว่ายน้ำไม่เป็นก็จบอ่ะว่ายน้ำ <laughs> ดูจากทรงเฮ้ยหายไปไหนมันหายไปแล้วครับทุกคนเฮ้ยนายหายไปไหนเนี่ยโอ้แย่มากแย่มาก เอ้า ต่อสู้เก่งแต่ว่ายน้ำไม่เป็นนี่ก็ก็ไม่เอา <laughs> ต่อต่อสู้เก่งว่ายน้ำไม่เป็นนี่ก็ไม่เอา <laughs> เออเอาแล้วไงเฮ้ยเฮ้ยเขาว่ายไหมเฮ้ยเขาต้องว่ายได้ spacebar ค้าง เออลองลองลองเออเห็นไหมเริ่มพัฒนาเห็นไหมอ่ะมานี่มานี่ อ่ะไหนว่ายน้ำสิว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำโอ้โหต้องสอนแม้กระทั่งว่ายน้ำไปทุกคน เฮ้ยเริ่มเป็นเริ่มเป็นเนี่ยเริ่มเป็น เขาเริ่มเป็นนะครับเริ่มเป็นอันนี้มานี่อันนี้เกาะอะไรอ่ะเก่งมากไม่รู้อ่ะนายเก่งมากเก่งมากผมว่าผมต้องจากลาเขาแล้วเก่งมากนายนายฝึกงานผ่านแล้วเราต้องไปแล้วแหละแล้วล่ะเราต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย อ้าวอ้าวอะไรอ่ะอะไรอ่ะบ๊ายบายบายบุยบ๊ายบายโอ้ย ค้าง โอ้โหไอ้นี่นี่นี่หืมไม่ได้แล้วโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะข้างหน้าอยากให้ผมเอาตัวอะไรมาฝึกสอนเนี่ยทุกคนครับอย่าลืมคอมเมนต์มานะบอกว่าอยากให้เอาตัวเนี่ยมาฝึกอะไรแบบเนี้ยทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับผมกดไลค์คลิปนี้เยอะๆเลยนะถ้าผลตอบรับดีผมจะทำเรื่อยๆเลยนะครับผมว่ามันเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับโอเคบ๊ายบายเย้